nachi มีไข้สูงมาก สี่สิบ องศา สวัสดีค่ะหมอมาแนนนะคะ แล้วก็หนู nachi ค่ะจากช่อง
ไม่เห็น
สาม Chi Family ค่ะ ไม่เห็น nachi เหรอคะ นี่ไง วันนี้นะคะเรา อยู่กันที่โรงพยาบาลค่ะ เปลี่ยน location นิดนึง ที่หมอม้าหายไปนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าน้อง nachi ไม่สบายค่ะ ก็คือ nachi อ่ะมีไข้นะคะ อยู่ดีๆก็มีไข้สูงเลย อาการของน้องนะคะ เริ่มจาก วันอาทิตย์ตอนเย็นๆนะคะ น้องมีไข้นะคะ ก็มีไข้ประมาณแบบสามเจ็ด สามเจ็ดจุดแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอตอนคืนนั้นอะไข้ก็เพิ่มมาเป็นประมาณสามแปดกว่าๆหมอม้าก็ให้กินยา แล้วก็มีเช็ดตัว แต่ว่าไข้ก็ไม่ลง แต่ว่าก็ คือให้กินยาตลอดทุกทุกสี่ชั่วโมงนะคะ พอตอนเช้ามาเหมือนไข้เริ่มลด อ่ะ ก็ยังไม่ได้ไปหาหมอ พอมาตอนช่วงเที่ยงๆ
Okay.
น้องก็เริ่มมีไข้แล้วประมาณสามแปด อ่ะ พอมาถึงโรงพยาบาล วัดไข้ก็ได้ประมาณ สามแปดจุดหก แต่คือที่ที่ประเด็นคือหมอม้าใช้ที่วัดไข้อะที่เป็นแบบวัดทางหูอะค่ะ อันเนี้ยวัดแล้วอุณหภูมิมันจะได้น้อยกว่า พอมาถึงโรงพยาบาลเขาจะใช้แบบที่วัดแบบตรงรักแร้อะค่ะ อันนั้นอะพอวัดแล้วอุณหภูมิขึ้นแบบขึ้นเยอะเลย สามแปดจุดหกใช่ไหมคะ พออีกแป๊บหนึ่งพอขึ้นมาข้างบน สามเก้า คือไข้สูงมากอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าแอดมิด เพราะว่าหมอหมอบอกว่าถ้า ถ้าแบบกลางวันเนี่ยสามแปด สามแปดอย่างเงี้ย พอกลางคืนนะ ต้องสามเก้าสี่สิบแน่นอนเลยค่ะ หมอม้ากับป๊าก็เลยตัดสินใจกันว่า อืม ให้แอดมิดดีกว่า แล้วก็โชคดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคืนนั้นน่ะ ไข้สูงประมาณแบบ สามเก้าสี่สิบตลอดเลย แล้วก็ไข้ไม่ลงเลย กินยาลดไข้สูง ก็ไม่ลง แล้วก็ไข้ธรรมดา ไอ้ที่เป็นไทลินอลธรรมดา ก็ไม่ลง คือไม่ช่วยอะไรเลย ไอ้ยาลดไข้เนี่ย ก็คือต้องเช็ดตัวอย่างเดียวเลย เช็ด คืนนั้นเช็ดตัวแบบ ทั้งคืนเลยอะ สี่ห้ารอบเลยอะค่ะ น้องก็ร้องตลอดเลย ผลตรวจนะคะ ผลตรวจเลือดออกมาก็คือพบว่าเม็ดเลือดขาวอะสูงกว่าปกติ แล้วหมอเขาก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเชื้อไวรัส ซึ่ง ซึ่งไอ้ที่มีไข้สูงๆ ติดติดติดกันแล้วไม่ลงอะค่ะ หมอก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบเชื้อไวรัสส่าไข้ค่ะ ซึ่งของเฮีย เฮีย kinchi อะค่ะ ก็เคยเป็น ตอนนั้นนะ kinchi สูงถึง สี่สิบเอ็ด องศานะคะ สูงประมาณแบบ สามสี่ วันติดติดกันเลย แล้วพอ พอไข้ลดปุ๊บนะคะ ก็จะมีผื่นขึ้นตามตัวตามหน้า แล้วก็ผื่นก็ขึ้นประมาณ สามสี่ วันแล้วก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆอะค่ะ แต่ของ nachi ตอนเนี้ย ยังไม่ขึ้นผื่น เพราะว่ายังมีไข้อยู่นะคะ วันนี้หมอก็เลยให้นอนนอนดูอีกวันหนึ่งว่ายังมีไข้หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็สามารถกลับบ้านได้นะคะ ที่หม่าม้ากับป๊าป๊าตัดสินใจว่าเออจะมานอนโรงพยาบาลนะคะ ทั้งที่คิดว่าเออ โรคมันก็แบบดูไม่ได้น่ากลัวนะคะ เพราะว่าแบบ คือแค่มีไข้เฉยๆ แต่ที่ตัดสินใจมาเพราะว่า ไข้มันสูงค่ะ ไข้มันสูงติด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 กันแล้ว แล้วมันไม่ลด ถ้าไข้สูงแบบสูงมากๆ เด็กบางคนอะชักได้นะคะ แต่ว่าคือทาง puchi กับ kinchi อะยังไม่เคยชัก ก็อาจคือคือยังไม่มีประวัติชัก แต่ก็หม่าม้ากับป๊าป๊าก็เออกลัวว่าน้องจะชักนะคะ เอ่อที่นอนโรงพยาบาลนะคะ เราอยู่โรงพยาบาลพญาไทนะคะ ซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญคนไข้ที่มีประกันมานะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนเหมาจ่าย ค่าห้องค่าอาหารจากปกติราคา หกพันแปดร้อย บาทนะคะ ก็จะเหลือ สี่พัน บาทต่อคืนค่ะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลนะคะ
Okay.
เขาก็จะมีมาตรการป้องกันดีค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเป็นพวกบุคลากรของโรงพยาบาลเอง ทุกคนจะต้องใส่แมสนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็จะมีบทลงโทษของทางโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนไข้ที่มาเขาก็จะมีอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิอยู่ตรงทางเข้านะคะ เขาก็จะมีแบบพยาบาลยืนซักถามว่า เอ้ย มีประวัติไอจามเจ็บคอ มีน้ำมูกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตอนเข้ามานะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาม้าลาไปก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าน้องน้อง nachi มีผื่นขึ้นหรืออะไร ผื่นแบบของอาการส่าไข้ออกมานะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าน้องมีอาการเป็นยังไงหงุดหงิดด้วยหรือเปล่าผื่นขึ้นเยอะแค่ไหนนะคะ ยังไงวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ